นะครับเนื้อหาบทที่19บทนี้จะเป็นเนื้อหาที่ ผมว่ายากที่สุดอีกเนื้อหาหนึ่ง นะครับเป็นการอ่านเรือนภพตามตนุเศษ นะครับเริ่มต้นเราก็ผูกดวงขึ้นมาดวงหนึ่งก่อน นะครับ ดวงนี้เกิดวันพฤหัส นะครับ แรม8ค่ำเดือน1พ.ศ. 2515นะครับกลางเลย ใหญ่ๆเลยครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับต้องจำได้แล้วนะ ตรงข้ามลัคนาคือปัตตนิ ภพที่2ต่อจาก นะครับ ลัคนาคือภพกระดุมพระการเงินอะไรเงี้ยต้องจำได้แล้ว นะครับ ผูกดวงมาปรากฏว่าลัคนาอยู่ราศีเมถุน นะครับ อาทิตย์เล็งลัคนากุมกับ ราหูแล้วก็มีพฤหัสเป็นเกษตร นะครับมีอังคารเป็นเกษตร นะครับกุมกับพุธแล้วก็ศุกร์ นะครับโอเค รูปดวงตามนี้ หลังจากนั้นเราผูกโปรแกรมตามคอมพิวเตอร์เราก็จะทราบทันทีเลยว่า โอเคนะ ตนุเศษเป็นดาวศุกร์ นะครับ เราจดไว้ก่อน นะครับเป็นดาวศุกร์ นะครับ แล้วนะครับ เราจะกำหนดให้ราศีพิจิกซึ่งมีดาวศุกร์เนี่ยนะครับ สถิตอยู่ นะครับ เป็นนะครับ ตนุขึ้นมา อีกอันหนึ่ง นะครับ แต่ทีนี้ถ้าผมจะพูดว่าเป็นตนุภพของตนุเศษเนี่ยมันจะงง นะครับเอาเป็นว่านะครับตรงนี้เป็นตนุแล้วผมก็จะไล่ให้ครบนะครับกระดุมพระ นะครับสหัชชะ พันธุ ปุตตะ นะครับอริ ปัตตนิ มรณะ นะครับสุภะ กัมมะ ลาภะ วินาศ นะครับ โอเค ได้ครบละทั้ง 12 เรือนภพ นะครับทีนี้เราก็จะเอานะครับ ในส่วนของตนุเศษเนี่ย มาผสมกับภพเดิม ตรงนี้ผมจะไปช้าถึงช้ามากนะครับเพราะเป็นที่เนื้อหาที่ยากมาก นะครับทีนี้เรานะครับจะอ่านดวงเดิมเขาก่อน ดวงเดิมเขาคือนะครับ ลัคนานะครับ สถิตภพอริ ดวงนี้เกิดมาเพื่อแก้ปัญหา นะครับทั้งของตัวเองและของคนอื่น นะครับแล้วก็เป็นเจ้าหนูจำไม่นะครับตนุไปตกภพอริเนี่ย นะครับ กระดุมพระ คือจันทร์นะครับสถิตพันธุ นะครับดวงนี้ถ้าจะเก็บเงินให้อยู่ควรจะเก็บเป็นอสังหาริมทรัพย์ นะครับ ต่อมา สหัชชะเพื่อนนะครับ ไปตกคู่ครองคือปัตตนิ เพราะฉะนั้นดวงนี้เนี่ยนะครับ จะมีคนเข้ามารักมาชอบเยอะมาก เพราะในดาวภพปัตตนินั้นมีดาวถึง3ดวงทั้งอาทิตย์ พฤหัส และราหู นะครับ ต่อมานะครับ ดาวภพพันธุก็ไปตกภพอริเพราะฉะนั้นการสร้างเนื้อสร้างตัวดวงนี้ จะมีปัญหาแน่นอน ถามว่าทำไมมีปัญหา เพราะว่าอริก็แปลว่าอุปสรรค นะครับ แม้อริจะเป็นเกษตรนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยนะครับ เมื่อไปอยู่ในเรือนเสียแล้วก็จะมีอุปสรรคบ้าง แต่ถามว่าหนักหนาไหมก็ไม่หนักหนา ที่หนักหนาคือ ราหูที่เล็งลัคนาเนี่ยแหละครับ หนักหนาเพราะเป็นพินทุบาท ต่อมานะครับ ดาวปุตตะ นะครับ มีดาวเกตอยู่ในภพนี้ นะครับ แล้วดาวปุตตะนั้นก็เป็นประอยู่ในภพอริ นะครับ ต่อมานะครับ ยังไม่ได้อธิบาย ปุตตะแปลว่ารายได้ รายได้ก็มาจากอะไรครับ การแก้ปัญหา นะครับ เจ้าตัวนะครับ เกิดมาเพื่อแก้ปัญหา รายได้มาจากการแก้ปัญหานะครับ การเงินไปตกภพพันธุ เพราะฉะนั้นพวกการเงินตกภพพันธุเนี่ยทำงานกับกงสีทำงานที่บ้าน ทำงานโฮมออฟฟิศ หรือทำเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์รุ่ง นะครับ ต่อมาคู่ครองเป็นเกษตรแปลว่ามั่นคง แต่ด้วยดาวคู่ครองนั้นกุมกับดาวหลายตัว เพราะตรงนี้เป็นนรราศี นะครับ คือราศีธนูเป็นนรราศีเป็นคนยิงธนู นะครับ เมื่อกุมกับอาทิตย์นะครับ ก็มีนะครับ ไปติดต่อเจอใครต่างๆ ก็มาคิด ไม่ดีกับเจ้าชะตา เห็นไหมครับ นะครับ สุภะ ซึ่งเป็นภพ นะครับ ของดาวราหู นะครับ ก็มากุมกัน แต่นะครับ ที่เป็นพินทุบาทก็เป็นพินไปก็คือราหูเล็งลัก ส่วนที่ดีก็ดีไป นะครับ คนนี้นะครับทำเกี่ยวกับ นะครับ ยาดีลกับโรงพยาบาลต่างๆนะครับ รายได้หลายหมื่น นะครับ มรณะนะครับ ไปตก ที่ราศีพฤษภ ซึ่งดาวมรณะนั้นนะครับ นอกจากไปอยู่ที่ราศีพฤษภ แล้ว นะครับ อวัยวะที่เป็นตัวแทนของราศีพฤษภ ก็โดน ดาวมรณะนี้ทำร้ายนะครับ อย่างหนึ่ง และ นะครับ ปรากฏว่า ราศีพฤษภนั้นนะครับ เล็งมาที่ราศีพิจิก นะครับและที่ราศีพิจิกนั้นมีเกณฑ์7อะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ที่ราศีพฤษภจะส่งผลมายัง ราศีพิจิกเต็มๆเพราะฉะนั้นเมื่อดาวมรณะ เป็นดาวเสาร์ ซึ่งแปลว่าสุขภาพ ดวงนี้ก็เลยไม่ได้เสียสุขภาพณที่ราศีพฤษภอย่างเดียว ยังส่งเอฟเฟกต์ไปให้ ดาวอังคารดาวพุธและดาวศุกร์นั้น โดนความมรณะเข้าไปด้วย นะครับ ถามว่าดวงนี้ ทำไมผมถึงยกเป็นตัวอย่างขึ้นมาเดี๋ยวจะมีเหตุครับ ต่อมาดาวกัมมะคือดาวการงานนั้นเป็นเกษตร นะครับอยู่ภพปัตตนิเพราะฉะนั้นดวงนี้ก็เลยต้องทำงานติดต่อ พูดคุย นะครับถามว่าทำไมต้องทำงานติดต่อพูดคุยกับ เจ้านายต่างประเทศเพราะ นะครับดาวการงานคือดาวพฤหัสนั้นไปกุมกับดาวภพสัตว์ช้าคือดาวอาทิตย์ เห็นไหมครับ นะครับ ก็เลยครับต้องทำงานเกี่ยวกับการติดต่อพูดคุย นะครับแล้วก็ใช้ตัวเองเป็น center ศูนย์กลางเพราะดาวกัมมะของนั้นเป็นเกษตร เช่นเดียวกันนะครับดาวลาภะ ก็ไปอยู่ภพอริก็หาลาภได้จากการแก้ปัญหา นะครับเพราะฉะนั้นนะครับดาวลาภะดวงนี้ก็เป็นเกษตรด้วย นะครับเพราะว่ามีอังคารในภพอริเป็นเกษตร และดาววินาศก็เป็นประ นะครับไปกุมกันเมื่อดาววินาศเป็นประ นะครับ ทำให้ดวงนี้เนี่ยนะครับต้องติดต่อ ประสานงานกับต่างประเทศนะครับดวงนี้พูดภาษาอังกฤษได้ พิมพ์ภาษาอังกฤษได้แล้วก็ติดต่อกับ dealer ยานะครับต่างประเทศกลางวันคุยกับอีกประเทศหนึ่งเที่ยงคืนก็คุยกับอีกประเทศหนึ่ง ทำให้ทำงานวันหนึ่งเนี่ยมี24ชั่วโมง คุณเธอทำไปสัก18ชั่วโมงพักผ่อนไม่พอเลยป่วย พอป่วยเสร็จ นะครับเจ้านายก็เลยให้ลาออกตอนนี้ตกงานอยู่ นะครับ แต่ว่าตอนนี้เราเห็นพื้นดวงแล้วเรายังไม่ดูดาวจรเราก็ทราบดวงคร่าวๆของดวงนี้เสร็จ ทีนี้เรามานะครับ อ่านดวงนี้ โดยใช้ตนุเศษบ้าง นะครับเท่าที่ผม ดูดวงมานะครับ ยังไม่เคยมีใครนะครับ ในปัจจุบันนะครับดูดวงโดยใช้ตนุเศษ เลย นะครับแต่อาจจะเป็นว่าผมยังไม่เจอมากกว่า ผมว่ามีก็คงมีแหละมาดูกันเริ่มต้นจาก ตนุนะครับ ตนุเศษปรากฏว่าตนุเศษก็คือเป็นราศีพิจิก ราศีพิจิกตนุนะครับก็ดูปรากฏว่านะครับ ไปตกไหนครับก็ไปตกเป็นเกษตรที่เดิมเพราะฉะนั้นตนุก็ยังตนุเศษก็ยังเป็นตนุอริอยู่อ่านว่าตนุอริ นะครับตนุอริ ก็คือเจ้าชะตาเนี่ยนะครับเกิดมาเพื่อ แก้ไขปัญหาเหมือนเดิม ต่อมานะครับ กระดุมพระ นะครับปัตตนิและ เห็นไหมครับ เพราะว่าดาวกระดุมพระนั้นนะครับ เป็น นะครับ ดาวพฤหัสปรากฏว่าดาวพฤหัสนั้นอยู่ภพปัตตนิก็เลยอ่านว่ากระดุมพระปัตตนิเพราะฉะนั้นดวงนี้เนี่ย นะครับ บางทีก็ได้เงินบางทีก็ได้เงินเป็นคู่ เพราะว่ากระดุมพระมันไม่ได้แปลว่าเงินอย่างเดียวกระดุมพระมันแปลว่า ทรัพย์สินนะครับ เพราะฉะนั้นดวงนี้ก็เลยได้เงินเป็นคู่บ้างบางครั้งได้ทรัพย์สินเป็นคู่ นะครับต่อมาภพสัจชะ ปรากฏว่าภพสัจชะเป็นดาวเสาร์เสาร์ไปอยู่ไหนครับ เสาร์ไปอยู่ภพ วินาศ เห็นไหมครับเสาร์ไปอยู่ภพ วินาศเพราะฉะนั้นเราก็จะอ่านว่าคนนี้นะครับ เพื่อนไม่ค่อยมีสัจชะไปอยู่วินาศหรือมีเพื่อน อยู่ต่างประเทศหรือคนดวงนี้ต้องติดต่อกับต่างประเทศ เห็นไหมครับสัจชะวินาศ เป็นสัจชะเศษนะครับ ไปตก วินาศ ต่อมาพันธุพันธุเป็นอะไรครับ พันธุเป็นดาวราหู นะครับก็จะเป็นอะไรครับพันธุ ปัตตนิ นะครับเพราะว่า นะครับดาวพฤหัสเป็น นะครับปัตตนิของลัคนาแล้วก็เป็นเกษตร พันธุนะครับการสร้างเนื้อสร้างตัว หรือการศึกษานะครับไปตกปัตตนิเห็นไหมครับ นะครับปัตตนิแปลว่าหุ้นส่วนสัญญาคู่ครองเพราะฉะนั้นการสร้างเนื้อสร้างตัวเนี่ยสามารถสร้างตัวร่วมกับคู่ครองได้ แต่เผอิญนะครับ ไอ้ดาวอะไรทั้งหลายเหล่านี้นะครับ ราหูมันดันเล็งลัคนาเป็นพินทุบาทนะครับเจ้าตัวก็เลยตอนนี้ก็เลยยัง นะครับไม่มีแฟน เพราะ นะครับราหูเล็งลัคนาเป็นพินทุบาทไม่ต้องดูด้วยว่าเกิดวันอะไร นะครับต่อมานะครับปุตตะ นะครับ ปุตตะเป็นดาวพฤหัสก็ตกปัตตนิอีก นะครับเมื่อรู้ว่าดังนี้ปุตตะตกปัตตนิก็เลยครับ เวลาคนเข้ามาส่วนใหญ่ก็จะอ่อนกว่าเพราะปุตตะแปลว่าเด็กๆกิ๊กกิ๊กไปตกปัตตนิก็อะไรครับ คนที่เข้ามาหาเจ้าชะตาส่วนใหญ่ก็จะอายุอ่อนกว่า นะครับเสร็จแล้วอลิแล้วครับ อลิปรากฏว่าเป็นดาวอังคารอังคารก็เป็นที่เดิม นะครับอลิไปตกอลินะครับเพราะฉะนั้นดวงนี้ก็มีหนี้สินแน่นอนครับ และนะครับปัตตนิ นะครับปัตตนิ นะครับเป็นดาวศุกร์เป็นประในภพอลิ เป็นประด้วย นะครับก็บ่งบอกได้เลยว่ามีคู่คู่ก็สร้างหนี้สร้างสินสร้างปัญหาให้เห็นไหมครับคู่สร้างหนี้สร้างสิน แล้วเป็นประปะแปลว่าไม่ของตัวแล้วไงครับ มาแป๊บเดียวก็ไปหรือไม่ก็เจอแต่คนมีเจ้าของแล้วเพราะประมันแปลว่าไม่ใช่ของตัว เห็นไหมครับปัตตนิเศษเป็นดาวศุกร์ศุกร์เป็นประ นะครับ แถม นะครับศุกร์โดนเสาเลงอีกนะครับ เป็นประเขาหนีไปเพราะว่าไปมีคนอื่นเพราะเขาหักหลังเพราะเสามันเป็นดาวขี้โกง นะครับต่อมามรณะ นะครับมรณะเป็นตกนี้เป็นดาวอะไรครับภพอริอีกแล้วนะครับ เพราะดวงนี้มีดาวอยู่ในภพอริแล้วก็ดาวภพ ปัตตนินะครับอย่างละ3ก็เลยลิงก์กันแค่นี้นะครับก็เลยอะไรครับ ความตายของเขาเนี่ยนะครับเกิดขึ้นจากโรคภัยครับอริ นะครับโรคภัยของเขาเองเพราะฉะนั้นดวงนี้ ถ้าจะทายเรื่องตายก็บอกว่าป่วยตายครับ นะครับต่อไปภพสุภะครับ นะครับสุภะ นะครับสถิตภพพันธุ นะครับดวงนี้สามารถประสบความสำเร็จได้ นะครับแล้วไปตกภพพันธุพันธุแปลว่าการศึกษา นะครับเพราะว่าดวงนี้นะครับสามารถประสบความสำเร็จได้โดยใช้ความรู้ความสามารถของตัวเอง นะครับแล้วก็นะครับพันธุมันแปลว่าตำแหน่งสุภะก็แปลว่าตำแหน่งนะครับเพราะฉะนั้นดวงนี้ทำงานที่ไหนก็มักจะเป็นเจ้านายคนนะครับมีตำแหน่งมีลูกน้อง นะครับแล้วก็กรรมะ นะครับ กรรมะเป็นดาวอาทิตย์ไปตกภพปัตตนิอีกแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นการกระทำอะไรของเขาก็แล้วแต่มักจะมีหุ้นส่วนสัญญา เสมอ นะครับการงานนะครับไปตกภพปัตตนิ หรืออาจจะเขาเรียกอะไรครับไม่ได้ทำคนเดียวนะครับจะต้องมีคู่ค้าคู่สัญญา ลาภะ นะครับลาภะเป็นดาวพุธ นะครับตกภพอริ ลาภะแปลว่าลาภผลเมื่อลาภผลไปตกภพอริก็หาลาภได้จากการแก้ปัญหา หรือนะครับ มีลาภเป็นโรคก็ได้ นะครับเพราะอริมันแปลว่าโรคภัยไข้เจ็บหรือหนี้สิน นะครับหรือจะมีลาภได้นะครับต้องเกิดจากการกู้เงินลงทุนยืมเขามาก็ได้ อันนี้แล้วแต่ดวง นะครับและสุดท้ายวินาศ นะครับวินาศไปตกภพอริอีกเช่นเดียวกัน และก็เป็นประ นะครับดวงนี้ก็จะพบอะไรครับความเสียหายความชิบหายเนี่ย นะครับเพราะอะไรครับเพราะโรคภัยไข้เจ็บหรือว่าเพราะปัญหา นะครับ แล้วประแปลว่าไม่ใช่ของตัวด้วยนะครับบางครั้งนะครับไอ้ความชิบหายวินาศเนี่ยไม่ได้เกิดจากตัวเองเกิดจากคนอื่นเขาทำทั้งนั้น นะครับอย่างนี้เป็นต้น ทีนี้เราลองนะครับ เอาความรู้ตรงนี้นะครับไปทาย เพื่อนหรือคนรู้จัก นะครับโดยใช้ นะครับตนุเศษ ทำนายนะครับอีกครั้งหนึ่ง แล้วเอาเกษตรและประไป ใช้ทำนายด้วย นะครับจะทำให้เรารู้ ดวงชะตาของคนนี้นะครับลึกเข้าไปอีกชั้นหนึ่ง นะครับตรงนี้นะครับเนื้อหานี้ถือว่ายากถึงยากมากเดี๋ยวตอนที่20และ21ผมจะสอนเนื้อหานี้อีกรอบหนึ่ง นะครับโอเคครับวันนี้ เอาไว้เท่านี้นะครับอ้อลืม นะครับถ้าใครต้องการจะ ไลน์หาผมนะครับ ID Line ผมก็ phat_osk 114นะครับโอเคครับวันนี้เอาไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ